คือเมนูเยอะมากเลยนะครับเนี่ยแล้วก็ของมีครบตามเมนูนะ จระเข้ก็มีเหรอ อ๋อ
เพลงฝ่ายจระเข้
อ๋อจระเข้ก็มี
แล้ววะแบงค์ย่อยหมดแล้ว เมนูทุกอย่าง50 บาทพี่
เหรอ
จ้ะ
แล้วกับข้าวอ่ะ
จะมีของทะเลนั่นแหละเป็นกับข้าวหรือราดข้าวอาหารป่าจะ50หมด
อืมถูก
ส่วนของทะเล60 บาทถ้าเป็นกับข้าวนะราดข้าว 50 บาทนอกจากนั้นมีแค่นั้นละพี่
อ๋อ โอ้โห ถูกมาก เยอะด้วย ร้านขวัญใจมหาชนนะเนี่ย
ข้าวเหนียวครับท่าน
วันนี้มาทานอาหารป่านะครับร้านนี้นะ อยู่ในซอยที่ไปวัดชัยวัฒนารามนะครับ ข้างเซเว่นนะ ซอยนี้ก็คือว่าจะไปวัดชัยวัฒนารามได้ครับ มีทั้งอาหารจานเดียวแล้วก็เป็นกับข้าวนะครับเป็นอาหารป่าอาหารตามสั่งทั่วไปนะครับ ราคาก็ไม่ได้แพงนะราคานะ เอกอาหารป่าครับนี่ วันนี้ผมสั่งเป็นกะเพราหมูป่านะครับ อาหารหลากหลายมากเลยฮะ โอ้มีเยอะมากครับอาหารหลากหลายมากเลยนะร้านนี้ครับ เป็นแบบครัวบ้านๆธรรมดาเลยนะ ราคาไม่ได้แพงครับ ไม่ถึง100 บาทเลยอะ นี่ครับถ้าเกิดตรงไปตรงนี้นะครับก็จะผ่านวัดชัยวัฒนารามนะครับ วัดบางกระจะอย่างนี้นะครับ นี่เป็นคันดินที่เขากั้นไว้นะครับในช่วงที่น้ำท่วมนะ เดือนนี้เดือนพฤศจิกายนแล้วนะครับน้ำมันลดแล้วเนี่ยน้ำลดลงมาหมดแล้ว ร้านเอกอาหารป่าอยู่ตรงนี้ครับติดกับเซเว่นนะฮะ ปากซอยเลยครับ ครับ แล้วครับอันนี้ก็เป็นผมสั่งเป็นผัดกะเพรานะครับหมูป่านะโอ้โหน่าอร่อยมากฮะ ที่จริงมีผัดเผ็ดมีผัดชาสั่งได้หมดนะครับแล้วแต่จะสั่งนะอันนี้เป็นพะแนงเนื้อครับราดข้าวฮะ อร่อยมาก
หมดเลย
ทานหมดเรียบร้อยนะครับนี่ฮะหมดเกลี้ยงนะฮะยืนยันความอร่อยนะครับร้านนี้ แต่ละเมนูไม่ถึง100 บาทเลย ฮะ อาหารป่าถือว่าถูกนะ เมนูหลากหลายมากฮะ ครอบครัวครับ
ก็แล้วแต่ผมไม่ซีเรียส
ครับก่อนกลับนะก่อนกลับผมก็แวะเซเว่นนะครับซื้ออเมริกาโน่มาดื่มนะนี่ ไม่หวาน ข้างเซเว่นเลย ร้านนี้ผมขอแนะนำท่านที่ชอบอาหารป่าแล้วก็มีเมนูหลากหลายราคาถูก เมนูละไม่ถึง100 บาท วันนี้ผมกินคือพะแนงนะพะแนงราดข้าวนะครับแล้วก็ ผัดกะเพราหมูป่าผัดกะเพราหมูป่าเนี่ย60 บาท60หรือ50เองอ่ะ น่าจะ60 บาท ถูกเปล่า น่าจะ60 บาทนะครับแล้วก็พะแนงเนื้อและข้าวน่าจะ40 บาท แล้วก็น้ำขวดหนึ่ง10 บาทวันนี้110 บาทอิ่มเลย โหสุดยอด คือเมนูเขาเขียนไว้อ่ะ50 ถึง 80 บาทนะแต่เวลาเขาคิดราคาเขาคิด60 บาทเองอ่ะอาจจะเป็นแต่ละเมนูของเขาอะนะถ้าเกิดว่าเมนูที่มันหายากหรือว่าตามราคาตลาดอาจจะถึง80 บาทแต่ไม่ถึง100 บาท ข้างเซเว่นเลย อร่อยครับอร่อย ผมทานเกลี้ยงเลยเมื่อกี้เนี้ย ไหนผมจะขับรถออกมานะครับเพราะว่าผมจอดริมถนนนะฝั่งตรงข้าม เดี๋ยวให้ดูนะครับพิกัดอีกทีหนึ่งนะว่าอยู่ตรงไหนนะครับ นี่นะครับผมก็จะออก จากที่จอดนะเพื่อกลับบ้านนะครับ ตรงนี้เขาเขียนว่าซอย บ้านป้อม33นี่ร้านตรงนี้ครับเนี่ยหัวมุมเลยหัวมุมซอยนี้เลย ติดเซเว่น ผมมาตอนนี้คือมาประมาณบ่าย 3ไงคนไม่ค่อยมีแต่ช่วงเที่ยงอ่ะคนเยอะ แนะนำครับร้านนี้ใครที่ชอบอาหารป่าผมว่าน่าจะถูกใจเลยแหละ โอเคครับ ก็มาแนะนำร้านอาหารป่า อร่อยอร่อยอีกร้านหนึ่งครับ ราคาย่อมเยาครับ ท่านที่มาเที่ยววัดอยุธยาก็ลองมาแวะทานได้ครับบ้านๆนะ ครัวบ้านๆ เอกอาหารป่าครับ